คลิปนี้จะมาแนะนำการป้องกัน Line ถูกเจาะระบบ ป้องกันโดนดูดข้อมูล Line จากแอปภายนอกนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า Line ที่เราใช้อยู่เนี่ยมีการส่งข้อมูลออกโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งปกติ Line จะเก็บข้อมูลการใช้งานแชทของเราด้วยนะครับ ดังนั้นเราควรเช็คป้องกันไว้ก่อน วิธีตั้งค่าการป้องกันนะครับ ก็เข้าไปที่ Line ครับ จากนั้นไปที่หน้าหลักด้านล่างซ้ายตรงนี้ครับ ไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่าด้านบนขวานะครับ ต่อมาไปที่ความเป็นส่วนตัว จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นเมนูนี้เข้าถึงข้อมูลจากแอปภายนอกตัวนี้เลยนะครับ หลายท่านชอบเอา Line ไปเชื่อมต่อกับแอปต่างๆ เวลาเข้าใช้งานนะครับ จุดนี้แหละครับที่ทำให้ Line เราถูกเจาะระบบเอาข้อมูล เพราะว่าแอปพวกนี้มันสามารถดึงเอาข้อมูลใน Line ของเราได้ เพราะฉะนั้นให้เราเข้ามาเช็คดูนะครับ ตรงนี้ก็คือรายละเอียดที่ระบุไว้อย่างชัดเจน ท่านไหนที่ใช้ Line อยู่ให้ลองเข้ามาอ่านดูนะครับ แล้ววิธีแก้ทำยังไง ให้เรากดคำว่าไม่อนุญาตปิดไว้เลยนะครับ การส่งข้อมูลพวกนี้ ไม่งั้น Line เราโดนดูดข้อมูลแน่นอน เพราะฉะนั้นให้เราเข้ามาปิดไว้เลยนะครับ ต่อไปจุดที่สองที่เราจะปิดนะครับ ให้เรากดย้อนกลับหนึ่งครั้ง นี่นะครับ เมนูนี้ให้ข้อมูลการใช้งานตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ให้เราเข้ามาปิดสามข้อนี้ปิดไว้เลยนะครับ หลายท่านไม่รู้เลยว่า Line ตัวเองมีการเชื่อมต่อกับแอปภายนอกอยู่ ดังนั้นควรเข้ามาเช็คแล้วปิดข้อมูลพวกนี้ไว้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ และญาติพี่น้องของท่านเข้ามาเช็คดูกันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลของเรานะครับผม โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ